สวัสดีครับนี่อยู่กับรายการ AK Gamer ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสอนวิธีการเปลี่ยน Icon นะครับครับเปลี่ยนแบบนี้ครับ นี่แบบสวยๆมากเลย เริ่มเลยครับไปเข้าไปในเว็บนี้นะครับ อ่าเข้าไปในเว็บนี้ เดี๋ยวผมเอาทิ้งลิงก์ด้านล่างเลยครับ แล้วก็ได้เกี่ยวอะไรกันแหละให้คุณโหลดอะไรมาก็ได้โหลดอะไรที่มันมือคล้ายๆเนี่ย ผมโหลดอันนี้มาแล้วกันอ่านี่แล้วผมกด Icon นะเนี่ย โหลดมาเลยอ่าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็กดคลิกขวาเอ้ยคลิกขวาตรงนี้เริ่มมาตรงนี้ครับ อ่า เออจะ อืม อืม แล้วก็มาตรงนี้นะ ครับมาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้คุณเลือกนะครับอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวไปดาวน์โหลด Icon อ่า แล้วกดไปเลย เลยให้คุณกดตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะครับผมแล้วกดไปแล้ว เสร็จแล้ว นี่ไงเสร็จแล้วโอ้ my god ก็ขอจบแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ โชคดีนะครับสามีอุดโมครับบายครับ